สี่สามสอง สวัสดีครับ กินเที่ยวเฮบาย joe channel ครับรักคุณครับผมมือนี้ก็เหมือนเดิมครับมีเมนูเด็ดๆนำเสนอแล้วครับครัว joe channel แต่ว่ามือนี้ก็นี่ครับเหมือนที่เห็นครับกลางแจ้งครับมือนี้เรากลางแจ้งครับมือนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มครับ จากคลิปไปแล้ว เมนูกินกุ้งเป็นๆสดๆครับยอดวิวถล่มทลายครับส่วนตัวนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นกว่าวิวครับตอนนี้ครับณตอนนี้นะฮะทำประมาณหนึ่งเดือนแล้ว แต่วันนี้เราจะนำเสนออีกหนึ่งเมนูครับเป็นเมนูกุ้งเหมือนกันครับแต่ว่าไม่เหมือนกันแน่นอนครับ ติดตามได้ครับ ไม่พูดมากครับตามมาเลยครับผมนี่ครับเมนูที่นำเสนอ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่ว่ารับประทานพร้อมกินได้แล้ว อันนี้ก็คือเรียบร้อยคือผมเห็นในเบื้องอันนี้สิเป็นขั้นตอนการ ขั้นตอนการเฮ็ดการทำให้เบื้องสิ ว่าเวลาเขาสิเฮ็ดกินเขาเฮ็ดจังใดครับ แต่ซื้อเมนูท่านได้บอก ซื้อเมนูท่านได้บอกนี่ครับกุ้งครับ กุ้งสดๆครับมื้อเช้า จุ่มนี่สามสามวิครับ หนึ่งสองสาม ขึ้น ชุบ เสร็จ ตามด้วยผักครับ ผักนี่ก็มี โหระพาครับ โหระพาใส่ โหระพาแล้วก็ผักชีครับผักชี ผักชีอีกนิดหน่อย ครับพร้อมห่อครับ นี่ครับหน้าตา หน้าตาเป็นสิ มาที่นี่ก็ ใส่พริกลายครับเข้าไป สังเกตครับ สิชิมให้เบิ่งหนึ่งคำ คำบาดใจ บอกเลยคำเดียวครับ คำบรรยายมีคำเดียวครับก็คือหวานครับแล้วก็กลมกล่อม ของรสน้ำจิ้ม แล้วก็บวกกับผักสองอย่าง ความหอมมันจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว บวกกับไอ้ผักกาดไอ้กระหล่ำแก้ว เฮ้ยเขาอย่างนั้น เคยยังก็
สลัดครับ
สลัดแก้วเออครับสลัดแก้วมันสิกรอบ บวกกับผักสองอย่างหอมๆผักซี่กับ โหระพา สุดยอด แล้วจะซิมให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งอันนี้คือเฮ็ดเสร็จแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำจิ้มอีกหน่อยนึง ตามมาเลยครับกล่องตามมาครับหนูเทืองนะครับ
เยี่ยม
หืม เนื้อกุ้งมันจะนุ่ม นุ่มพอดีอันนี้คือกุ้งระหว่างสุกๆดิบๆแต่ว่า มันจะอร่อยคนละแบบ การันตีความอร่อยครับ นะครับ เชื่อป่ะจ๊ะเดี๋ยวผมให้อีกคนหนึ่งที่ใหม่เบิ่ง ไป ตามไปครับคำโอโอครับคำไหนน่ารับประทานมากมายครับคำนี้ครับก็คือกุ้ง สามวิคือกันเอาครับจัดไปอันนี้แซมจิ้มอีกรอบนึง ยาน้ำจิ้มบ่ถึง
นั่นเลยครับนั่นเลย
เออแล้วเล่งจังหน่อยโอ้เผ็ดอีหลี ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ้
โอ
จ๋าจ๋าครับดาราคนเดิมครับ เกาะติดครับ จัดไปครับ ทิชชู่เรามีครับไม่ต้องกลัวครับ อือหือ เต็มคำวะ ถึงใจ กินเบียร์ถาก่อน
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
มันกินแบบ ออกหวานแล้วก็ คนเป็นกรุบๆนะครับ เป็นกรุบกรุบกรุบ
อ๋อแบบ มันจะมีความกรอบของ
ครับ
ตอนแล้วเขาเข้าลวกแล้ว
ลวก แม่นครับ
อ๋อมันไม่นิ่มคือตอนเป็นกุ้งสดถูกไหม
แม่นครับ แม่นแม่น
โอเคโอ้สุดยอด เนี่ยเหมือนที่ผมเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับก็คือเนื้อกุ้งเข้าไปลวกแล้วมันจะมีความกรอบอยู่หน่อยๆลวกสามวิก็พอแต่ที่นี่เขาก็เอามาใส่ประกอบกับผักสองอย่างหอมๆแล้วก็ สลัดแก้วห่อด้วย เนี่ยครับโหระพาแล้วก็ผักชีครับแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มสุดยอดครับ รสชาติ เกินคำบรรยายครับเดี๋ยวก็จะที่กินคำต่อไปให้เบิ่งอยู่แบบช็อตต่อช็อตเลย
อื้อหือพริกไต้หวันคือเผ็ดเลยครับ
ชอบ
<laughs> อื้อหือ
สุดยอด อร่อยมากมายครับ
อืมตุยตุยใช่ใช่ ขอผักสดด้วย
ครับอร่อยครับ อืมหอม เต็มคำมากเลยคำนี้
<laughs> โอ้ยน้ำลายไหล
จับครับ เรื่อง มาเท้า
อืม
ส่วนของเธอ ครับ พริกบานเขา นี่ครับต้นหอมผักชี
อืม เผ็ดยังถึงใจดี
หนึ่ง สองสาม เนี่ยครับเนื้อกุ้งสุดยอดครับ สามวิ สามวิก็พอไม่ต้องไม่ต้องลวกโดน
โอ้ขาวจุนพูนขึ้นไหม
ครับเนื้อสีขาวชมพูเลย
นี่มันเป็นกรุบกรุบกรุบกรับกรุบกรับในปากแล้วไหมเป็นกรุบกรุบบ่เคยไหมภาษาไทยเคยนั่งสิติ <laughs> อืม
มัน เป็นกรอบกรอบ นะครับ
ใจก็จะกินกุ้งฝอยบ้านเฮาพุ่นล่ะแต่มันบ่มีกุ้งฝอยไต้หวัน
เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยว
กุ้งฝอยไต้หวันมีบ่
เมนูหน้า เมนูหน้าเดี๋ยวจะพาเฮ็ด เมนูต่อไป
มีเสยติ
มี
โอ้ มามากินได้กุ้งฝอยมาหายากเด้ไต้หวัน
เดี๋ยวจะบอกว่าเมนูอย่าง เดี๋ยวเมนูเมนูต่อไป กดติดตามไว้เลยครับ
นี่หนึ่ง
เออ
สอง
สามโอเค
โอเค
ชุบ
แหนบโผนะครับผม
เนี่ยพวกครับอาการนี้ จิ้มจักหน่อย เอาจะมูส้มมาไกลๆก่อนค่อยกิน
เป็นไงครับเป็นแต่แซ่บปะ
ยอด
กินเด้
จัดไป
<laughs>
อืมทำไรซอครับอย่างนี้ โดนด่าและนาวครับ ผักสดครับตามครับ มาตรฐานคันเทพครับ
ครับครับ
ช็อตเด็ดไหมครับเรามี
ทั้งนุ่มทั้งหวานทั้งเป็น กรอบๆอย่างน้อยกรุบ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 มันกรอบกรอบกรุบกรุบ
นี่ครับผัก ผักนี่คือเตรียมไว้แล้ว
อืม
นี่ กุ้งที่นี่ กุ้งสามวิ นี่ผักเตรียมกุ้งมา หนึ่ง สองสามปุ๊บ พอ เห็นไหมเนื้อสีออกขาวๆจังหน่อย แต่ว่าบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใด มันสุกผมมันสิมันสิบ่บ่ผมว่ามันสิบ่แซ่บปานใด เสร็จ นี่ก็น้ำจิ้ม ห้องไห้แล้วกินมื้อนี้
ยอดเลย
นะครับ ครับโอโอครับพริกได้หลายครับสุดยอดครับ
โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> ขนาดกินหลายคำเลยยังน้ำลายไหลยอดเลย ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งโอ้สุดยอดจริง
เมนูนี้นำเสนอครับต้องเอาไปเฮ็ดกินครับ
จักสิเว้าจั่งใด อืม
เอฟ ซี เนี่ยถ้าเบิ่งคลิปใดโจเฮ็ดกับข้าวนี่เป็นตาแซ่บนะไปเฮ็ดกินเลยครับ
เราสิรู้จักเลย
การันตีว่าแซ่บแท้ครับ เป็นของแท้ครับ ข้ามโอโอครับมันเอาสองตัวสองตัว สอง สาม ชุบโอ้คำใหญ่ ครับ
เฮ
ต้องพักไว้ก่อน
้ยสุดยอดเลยนะ
ปากใหญ่เนาะ
เห็นไหมครับน้ำจิ้ม
คน คนปากใหญ่
น้ำจิ้มรสเด็ดอีหลี
จิ้มแซ่บลีนะ
อืม
มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาขอสูตรอยู่แต่ว่าท่านนี่มีเวลาเฮ็ดให้เฮ็ดที่ใดก็บ่ได้ให้เพิ่นเบิ่งจักเทื่อ นะครับ กรอบทั้งหวาน
อืม
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ คลิปที่จัดให้จัดหนักจัดเต็มก็ กุ้งสามวินาทีก็นี่แหละคือผมว่าแหละก็คือ มาตรฐานครับนี่ครับที่ประเทศไต้หวันครับเมื่อนี้ถึงมาที่ประเทศไต้หวันก็ เบิ่งธงชาติบ้านเขาก็อยู่กับเขาก็มาอาศัยเขาอยู่ครับกะ โจเช่ครับ ชอบกดไลค์ถูกใจมากๆกดแชร์ครับผมคลิปต่อไปมีดีแน่นอนครับฝากติดตามเลยครับ มีกินทีเด็ดกว่านี้ครับ joe channel ครับรักคุณครับกินเที่ยวเฮบาย joe channel ครับแล้วก็ฝากติดตามช่องเพื่อนฟูครับกับมีอีสานบ้านๆครับแล้วก็ตามภาษามาเดียวครับแล้วก็อีกคนหนึ่งกับนุ่ม ชัยภูมิครับ ลูกพระเจ้าตากพากินพาเดียวครับขอบคุณมากมากครับผม สวัสดีครับ รักคุณครับผม โอเคดีเลย
อืมได้รสเลย ถึงรสเลยสุดยอดเลยนี่แหละมันยังคัก
เอา ผมมาเทศปากมาเทศไหนที่นี่ห้อนไหนที่นี่
ว้าย
โอ้
เฮ้ยเช็ดตาตั้งหากเช็ดปากต่างหากนะครับท่าน